สมาคมการค้าภัตตาคาร มวลชนทีวี สอนทำอาหารให้ชาวบ้าน ด้วยวัสดุท้องถิ่น นายจรัญ ทิพึง นายกสมาคมการค้าภัตตาคารร้านอาหารและบันเทิงเชียงใหม่ ร่วมกับนายจรัญ ชัยวงศ์ ผู้จัดการมวลชนทีวี พร้อมด้วย พันโทมาโนช จุมปามาลา ผู้บริหารสถานีวิทยุ รอดอหนองฮ้อเชียงใหม่ สอนชาวบ้านทำอาหารด้วยวัสดุท้องถิ่น จากต้นกล้วยที่มีอยู่ทุกชุมชนในหมู่บ้าน โดยทำเมนูแกงหยวก แกงหัวปี และขนมกล้วยต่างๆ ให้เด็กปฏิบัติทำแบบจริงๆ เพื่อเด็กได้เรียนรู้ทำอาหารกินกันในครอบครัว ประหยัดรายจ่าย หรือทำเป็นอาหารคาวหวานขายในตลาดสร้างรายได้เสริม
ทำไปขายที่ต่างประเทศมานานแล้วไออาหารเหนือนะครับประสบความสำเร็จมานานแล้วครับ
แต่ของของหวานเหนือก็อร่อยเนี่ยเนาะ
ก็อร่อยครับกล้วยบดชีก็เอามาทำได้กล้วยฉาบก็มาทำได้กล้วยอบก็มาทำได้กล้วยนึ่งก็มาทำได้ข้าวต้มก็มาทำได้มันทำได้ประโยชน์เยอะแยะแต่บางทีชาวบ้านอาจจะ
เออ เออกล้วยบดชี ข้าวต้มมัด ข้าวต้มมัด
อาจจะฝีมือไม่ถึงหรืออาจจะไม่ได้เอาไปทำขายมันก็เลยทำให้ราคามันเหมือนไม่มีราคาไม่มีราคาแต่พออย่างพวกเราเคยขายมาแล้วอย่างที่ร้านเนี่ยไอ้กล้วยบวชชีสองลูกเนี้ย กล้วยหนึ่งสามสี่สิบบาทแล้วผมว่ามันเป็นอะไรที่ เป็นรายได้ที่ดี ถ้าเรามีฝีมือแต่พอนั้นเราก็มา ทำโครงการนี้เพื่อเราจะช่วยชาวบ้านอย่างเต็มที่ก็ ผู้ที่เข้าโครงการของเราก็มีเชฟกระทะเหล็กเชฟชุมพล แล้วก็ ผมว่าเชฟเหนือเชฟจรัญ ก็ ยินดีที่จะ มาช่วยชาวบ้านผลิตเชฟชุมชนผลิต ระบาย วัตถุดิบท้องถิ่นทั้งหลาย ให้มี ราคาเพิ่มขึ้น
โอเคผมขอเสริมนิดหนึ่งครับว่าสมาคมเราเคยทำงานมาเป็นยี่สิบกว่าปีครับแล้วก็ ตอนนั้น นายกก็เป็นคุณแดงสายไทยนะครับตอนนี้มาเป็นเชฟจรัญนะเป็นนายก กำลังจะเริ่มงานกันอยู่นะครับว่า ส่วนของนายกก็สมาคมอาหารของของอีก อีกที่อะไรนะที่ที่อยู่ พุทธวิวครับที่
อันนั้นของสมาคม
สมาคม
อาหาร
อาหารแต่เราเป็นสมาคมการค้าและอาหาร
การค้าเรามีการค้าเข้าเสริมเข้ามา
ครับ เข้ามาเสริมเข้ามาครับ แต่มันไม่ไม่มีเวลากันทำงานแต่ตอนนี้กำลังจะเริ่มอยู่ แล้วก็เป็นกิจกรรมที่ดีครับ
พอดีติดโควิดด้วยแล้วพอดี
ครับ
ในนามเอ่อ เชฟ มารวมกันกว่าจะรวมกันได้ไม่ธรรมดาพอจังหวะดีเราก็เลยเริ่มโครงการนี้จะได้ช่วย ประสานกับโครงการอีกพอดี เพื่อจะได้ไป ทำงานเนี่ยให้มันเกิดผลจริงๆครับ
โอเคครับ
อืม
มีอะไรฝาก
อืมมีอะไรฝากถึงชาวบ้าน
กับ ฝากชาวบ้านบ้างที่
อ่า
ก็
จะ
ก็ฝากชาวบ้านก็หมายถึงว่าเราอยากให้ เข้า มาดูโครงการของเรานะเราทำเพื่อชาวบ้านจริงๆเราไม่มีผลประโยชน์ เราเพื่อจะช่วยชาวบ้านให้เขาหลุดพ้น บางทีอยากให้เขาขึ้นมาอีก step หนึ่ง จากอาชีพเกษตรกรอาจจะมาทำเป็น แม่ค้าอะไร ทำนองนี้ครับ อ่า
แล้วตรงนี้ เขาเรียกว่าอะไรครับแล้วก็สถานที่ที่จะเข้ามาศึกษา
อ่าตรงนี้ก็คือเป็นที่ติดมหาลัยราชภัฏ เป็น อ่าหมู่บ้านปากทางสลวง
ครับ
หมู่เจ็ด
ครับ
ตำบล ขี้เหล็กอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ครับ
จะเป็นสถานที่ที่สอนและให้ความรู้ กับหลายๆหลายๆรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นความรู้แต่ต้องเป็นความรู้เกี่ยวกับด้านอาหารถ้าใครสนใจอยากจะเรียน ให้เดี๋ยวเราจะประกาศให้ทาง สมาคมออกข่าวว่า ชุดนี้เราจะจะรับ ประเภทไหนยังไงเดี๋ยวเราจะแจ้งไปอีกทีเพราะว่าตอนนี้เราจะเริ่มชาวบ้านก่อน อีกหน่อยเราอาจจะ ผลิต เชฟชุมชนหรือผลิต เขาเรียกว่าผลิต <coughs> อืม ผลิตเชฟชุมชนผลิต ชาวบ้าน ผลิต เกี่ยวกับอะไรวะ โครงการของเราคือจะ อ่าไอ้พวก กรมพัฒนาฝีมือที่จะมาต่อ
อืม
หรืออาชีวะ หรือ อะไรวะที่ ที่โน่น